สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรคู่โต๊ดบน ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้เรามาดูสูตรนะคะ เป็นสูตรคู่โต๊ดบนนะคะ มี FC ขอมาเดี๋ยวอาจารย์วางให้นะคะ เข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วเจอนะคะท่านผู้ชมท่านใดขอสูตรนะคะ ที่อาจารย์มีอยู่นี้ก็จะรีบลงให้เลยนะคะ ขณะนี้ได้กลับมาทำงานอยู่ที่บ้านตามปกติแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงวันหวยออกนะคะ ที่1ที่2อาจารย์ไม่ได้อยู่นะคะ ออกไปนะคะทำงานนอกสถานที่นะคะ ไปจังหวัดกาฬสินธุ์มานะคะท่านผู้ชม FC ท่านใดที่อยู่กาฬสินธุ์ก็ได้อยู่ใกล้ชิดอาจารย์นะคะในวันที่1และวันที่2ของ ต้นเดือนมิถุนายนนี้เลยนะอาจารย์ไปกาฬสินธุ์นะคะ ถ้าเกิดใคร ทราบข้อมูลก็จะทราบว่าอาจารย์ไปเพราะเหตุใดนะคะ ถ้าเกิดใครอยากไปกาฬสินธุ์นะ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามอาจารย์ได้ว่า สมควรไปหรือไม่สมควรไปนะคะท่านผู้ชม ก็คุยกันได้เนาะหลังบ้านนะคะ ช่องหลังบ้าน แต่อีกประมาณสัก2 อาทิตย์นะคะ ไม่แน่นะคะอาจารย์อาจจะกลับไปอีกนะคะ ก็แสดงว่าสมควรไปแต่น่าจะไปวันไหนวันอะไรยังไงแต่ก็มาถามอาจารย์นะคะ ผู้มีประสบการณ์นะ แล้วอาจารย์ไปกราบหลวงปู่องค์หนึ่งนะคะ ไม่ขอเอ่ยชื่อทางโซเชียลนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากทราบก็มาคุยกันหลังบ้านเนาะ นี่มาดูนะคะ คู่โต๊ด เป็นคู่โต๊ดบนจะเป็นสูตรเก่าเนาะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นแนวทางตั้งแต่งวดแรกเลย อันนี้มาจากสมุดเก็บสูตรนะคะ งวดที่1ตั้งแต่งวดที่ออก603นะคะ อาจารย์คำนวณให้มีอยู่9ชุดนะคะ คือ 83 84 85 93 94 95 03 04 แล้วก็ 05 ออกมาที่603 อันนี้ก็เข้าคู่03นะคะ มาที่คู่ท้ายนะคะ นี่งวดแรก เราไปดูงวดที่2เลย งวดที่2ก็มี6 7 8 1 2 3นะคะ แล้วก็เอาไขว้กันเนาะ มันก็จะได้ทั้งหมด9ชุดคือ 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 8 1 8 2 8 3 ออก6 2 6 อันนี้มาคู่6 2 เอาคู่ท้ายก็ได้หรือว่าคู่หน้าก็ได้ แต่ในที่นี้อาจารย์ให้เป็นคู่ท้ายนะคะ เป็นงวดที่2 ต่อมาดูงวดที่3เลยนะคะ 901 456 ไขว้กันก็จะได้9ชุดมี 94 95 96 04 05 06 14 15 แล้วก็ 16 ออก 481 นะคะ เข้าคู่ทางนะคะ ก็คือคู่นี้ คู่ 4 กับคู่ 1 นะคะ อยู่เป็นคู่ทางนะท้ายหน้าทาง คู่ท้ายบ้างคู่หน้าบ้างเนี่ยงวดที่4นะคะ มีคู่โต๊ดอยู่9ชุดนะคะ 49 40 41 59 50 51 69 60 แล้วก็ 61 ออก 598 เข้าคู่หน้านะคะ959นะคะอยู่คู่หน้า แสดงว่าคู่โต๊ด9ชุดนี้เดินดีนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเนาะเราก็มาดูงวดที่5 16 17 18 26 27 28 36 37 และ 38 ออก 116 นะคะ มาคู่ 16 อันนี้ก็มาคู่ท้ายนะคะ ที่ผ่านมาคู่ท้าย2คู่ คู่ฐานคู่หน้าแล้วก็คู่ท้ายนะคะโอเคเนาะ ก็ตามมาดูงวดที่6เลยนะคะ 94 95 96 04 05 06 14 15 16 ออกมาที่ 690 อันนี้มี2คู่นะคะ มี2คู่ งวดแรกนะที่ได้2คู่ก็คือ6กับ9นะคะ คู่นี้ แล้วก็6กับ0คู่ที่2นี่2คู่นี้นะคะ ถ้าชอบ9กับ0มันไม่มีนะคะท่านผู้ชม9กับ0ไม่มีคู่ท้ายไม่มีมีคู่หน้า แล้วก็คู่ทางไปเลยนะคะก็คือเลข6กับเลข0ตัวนี้ โอเคนะ6งวดแล้วต่อมาดูงวดที่7อาจารย์เปิดกันเนาะ สูตรนี้นะคะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ทำให้ดูนะคะ วันนี้เราก็มาตามต่อ ดูหรือไม่ดูก็ไม่ทราบบางท่านก็เห็นบางท่านก็ไม่เห็นนะคะ บางท่านก็บอกว่าไม่เห็นมีเข้าสักสูตรก็ ที่สอนมา2วันนี้ก็สูตรเก่าทั้งสิ้นเลยนะคะแสดงว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจดูใครตั้งใจดูเขาก็ได้โชคไปนะคะ อาจารย์ก็บอกแล้วว่าไม่มีใครทราบว่ามันจะออกเลขอะไรนะคะอยู่ที่คนมีโชคคนมีโชคเท่านั้นนะคะที่จะมองเห็นว่ามันจะเป็นคู่ไหนนะคะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะจะได้ทั้งหมด9ชุดนี้ก็คือคู่38 39 30 48 49 40 58 59 50นี่ค่ะ มีทั้งหมด3ชุดนี้9ชุดนี้ชุดที่อาจารย์เน้นให้งวดที่แล้วคือตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม คู่ตรงนี้ที่อาจารย์เน้นให้ ก็คือถ้าเป็นแนวทางของชุดนี้อาจารย์ก็จะชอบคู่ เนี่ยแหละ3ชุดข้างหน้านี้ เลขที่ชอบที่สุดเลยก็คือคู่38กับ58นี่นะ อาจารย์บอกแล้วกรณีที่ถ้า147มันหลุดไปนะคะเพราะว่าเลข1กับเลข7มันอยู่ข้างนอกกรอบนี่นะมีเลข4ตัวเดียวที่อยู่ในนี้ใช่ไหมถ้าเกิดมันหลุดนะคะท่านผู้ชมมันหลุด มันก็จะหลุดไปที่1467แต่เลข3กับเลข5ยังคงอยู่นะท่านผู้ชม3กับ5สูตรจริงๆมันมีทั้งหมด8ตัวมันจะไม่มี8กับ2งวดนี้จะ number no นะเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เลยตรงนี้ เพราะมันจำได้อยู่นะงวดนี้จะไม่มีนะคะ เลข8กับเลข2หรือจะเขียนเลข2กับเลข8ก็ได้นะเนี่ยใช่ไหมจะ number no 8กับ2งั้นตัวที่เป็นเลข3กับเลข5จะเป็นตัวสำรองให้เผื่องวดที่มันเดินมาทั้งหมดประมาณ5งวดติดเนี่ย 5-6 งวดติดแล้วเนี่ย มันถ้ามันหลุดนะเลข8กับเลขไม่ใช่นะอาจารย์พูดผิดเลข8ใช่ละเลข8เลขใช่เลข3กับเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข3กับเลข5นี่ก็จะโผล่มาทันทีเลข3กับเลข5เพราะฉะนั้นแนวทางที่เลข3กับเลข5แล้วเลขวิ่งตัวเดียวมันคือเลข8ใช่ไหมอาจารย์ก็เลยชอบตรงนี้ก็คือชุดเดียวเลย เลข5นะคะหลักร้อยเราได้5ใช่ไหมได้5กับ6อาจารย์ชอบตัวนี้ที่ให้ไปนอกเหนือจาก147จริงๆฟันไปให้147นั่นแหละนะคะท่านผู้ชม147 471นะ4เขียนผิดเนาะ471 471เนี่ยอันเนี้ย มีเลขคู่เลขคี่อยู่แต่หลักร้อยมันจะไม่ได้ทุกสูตรก็มีสิทธิ์โอกาสเข้าโอกาสหลุดเพราะว่าตัวชนของครบละไอ้ครบ3ตัวบนมันอยู่ที่416ก็คือ4มี6อีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะมี6อีกตัวหนึ่งมันจะมีแค่4ตัวนี้เท่านั้น ที่จะครบ สูตรเนี่ยมันจะมีเลขเพิ่มเติมมาอีก2ตัวคือเลข3กับเลข5จริงหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเลข3กับเลข5ทีนี้มันไม่มาตรงนี้อาจารย์ให้เนี่ย538 538หรือว่า583ก็ได้นี่ชอบชุดนี้นะคะท่านผู้ชม583 538 8เนี่ยไม่มาอีกหลุดอีกนะคะเลขวิ่งตัวเดียวนะคะส่วนเลขดับก็คือเลข9ตัวนี้แหละตัวช่องกลางเนี่ยแล้วก็เลข0ตัวช่องริมนี้0ยังเอาอยู่นะคะ0ยังเอาอยู่0ยังเอาอยู่0ไม่มีแต่9หลุดมานะคะแต่สูตรมันไม่หลุดใช่ไหม สูตรยังเข้าอยู่มา2คู่เลยนะคะออก5 9 3นี่คู่นี้5กับ9 1ชุด3กับ9นี่อีก1ชุดแล้วมา9 3เนาะเป็นคู่9 5 9คู่หน้า แล้วก็9กับ9กับ3นะคะท่านผู้ชม9 3คู่นี้นะ9 9มา3นะ ก็เป็นคู่ท้ายเนาะ เดี๋ยวอาจารย์แก้ไขนิดนึงก่อน อันนี้จะเป็นคู่ท้ายนะแก้ยากเลยมันอยู่สุดๆแต่ต้องเขียนก่อนนะ แล้วค่อยลบ คู่ท้าย ทำไงเนาะ5กับ9แล้วก็9กับ3คู่หน้า กับคู่ท้ายนะ อาจารย์คิดถึงหลวงปู่มากไปหน่อยเขียนผิดเลยเนาะ ไปกราบหลวงปู่นะคะขออำนวยอวยพรให้ FC ของทางช่องและตัวอาจารย์เองด้วยนะคะ คิดสูตรอะไรก็ตามอยากให้สูตรนั้นเข้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็ให้คนที่มีโชคนะคะมองเห็นตัวเลขที่เข้า ถ้าเราฟันไปชุดใดชุดหนึ่งเพียงชุดเดียวก็ไม่สามารถจะเสี่ยงโชคได้เนื่องจากว่าจะเป็นเลขดังไปนะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็จะไม่เน้นก็ทำไปตามแนวทางของสูตรสูตรเน้นนะคะท่านผู้ชมสังเกตนะสูตรช่อง Me De Channel ส่วนใหญ่จะไม่หลุดนะคะแต่บางทีตัวฟันตัวอะไรมันก็หลุดบ้าง สูตรบางสูตรมันไม่ได้เข้าทุกสูตรอย่างบางทีเราฟันมาเนี่ยเราไม่เอาดับอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยววางให้เลยนะอันนี้ยังมีเวลานะคะเดี๋ยวดูให้ดู ระยะทั้งหมด65งวดมี FC ขอด้วยแหละนะเนี่ยค่ะ เราทำคำนวณมาได้ที่เลข9ออกมา593 65งวดหลุดนะตอนหลังเลข0 0ยังได้อยู่สำหรับงวดนี้อาจารย์คำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวที่ไม่มาก็คือเลข6อาจจะเอาอยู่ไหมนะเพิ่งหลุดครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยเลข9วงกลมไว้ตรงนี้ ตัวหลุดนะ ตัวนี้ที่0ยังได้อยู่ตัวนี้ ก็ตามไปจนบางครั้งมันก็มีถึงเวลาที่เราไม่มีโชคและอีกอย่างหนึ่งออกนอกสถานที่ ออกนอกสถานที่อาจารย์ก็คิดสังหรณ์ใจเหมือนกันคุยกับ FC หลังบ้านเนาะบอกว่าอาจารย์ก็กลัวว่าเลข9เนี่ยจะหลุดเพราะส่วนใหญ่เวลาออกนอกสถานที่ที่ไรสูตรดีๆนะเด็ดเด็ดเด่นเด่นที่เราทำได้มักจะมา ในตัวที่เราไม่เอาแบบนี้แหละใช่ไหม จะจริงๆนะคะหลุดก็คือหลุดนะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบก็จัดไปอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าเราดับชนเด่นเราก็ชอบเด่นนะคะแต่ทีนี้ในตัวสูตรเด่นนะ ที่อาจารย์มีอยู่ ของครั้งที่แล้วมันก็จะมีแค่594ใช่ไหมที่อาจารย์บอกไป594ก็จะมีแนวทางของ เลขเข้าทั้งเลข5เลข9เลยนะ แต่คราวนี้ก็ถ้าสูตรย้อนงวด ก็เข้านะคะ เลขอะไร4 8 8 3 8 4 3 8 3 4อะไรนั่นแบบ3ตัวมาตัวนั้นก็เข้าอยู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆวางให้แล้วกัน สูตรค่อนข้างเยอะนะคะท่านผู้ชมก็มีบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างอันนี้เห็นไหมงวดนี้นะคะเลข6นะตัวมายากแล้วก็เลข3 6กับ3อ้าว ถ้าเรามีโชคมันก็เอาอยู่ถ้าเราไม่มีโชคมันก็หลุดแบบนี้นะอย่างที่เห็นนี่แหละ อันนี้ไม่ใช่น้อยๆนะทำคำนวณมาให้ทั้งหมดเนี่ย65งวดเพิ่งจะหลุดงวดนี้งวดแรก นะงวดนี้หลุดงวดแรก ต่อไปก็จะเป็นงวดที่66อ้าวยังเนาะ65อยู่ใช่66 นี่ค่ะ66เลข6นะคะท่านผู้ชม6แล้วก็66เลยเนาะจะเอาอยู่เปล่า66งวดแล้วนะหลุดแค่งวดเดียวนะคะอาจารย์คำนวณมาให้นะ สูตรค่อนข้างยากอาจารย์บอกไว้ก่อนเลย2ไม้บรรทัดเลยนะแล้วก็มีการคูณการอะไรด้วยแล้วก็คำนวณออกมาได้ตามนี้ เพราะฉะนั้นตัวไม่มาเดี๋ยวเขียนไว้ให้ตรงนี้ก่อนไม่ทราบจะหลุดหรือเปล่านะ โนนะ นี่เลย มีอยู่2ตัวนะเลข6แล้วก็ เลข3อันนี้โนของครบนะคะท่านผู้ชม อันนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องมีเลข9อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อาจารย์ให้คนละสูตรนะเนี่ยเดี๋ยว เขียนก่อน6 3ตรงนี้ต้องมีเลข9นะ ถ้าที่มันหลุดเนี่ยเลข9คือเลข6เนี่ยนะที่หลุด แล้วก็0 0นะ9กับ0โหไม่น่าเขียนเลยเนาะท่านผู้ชมอันนี้สมุดเก็บสูตรอาจารย์นะเนี่ย ไม่ใช่สมุดทำงวด จะมี9กับ0อันนี้ก็6กับ3ใช่ไหมแล้วอีก2ตัวนี้ได้เลขอะไรอ้าวกดติดตามไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ยังเหลืออีก2ตัวนะต้องมาเขียนใส่ตรงนี้ มันคนละสูตรกันนะเนี่ยอันนี้9กับ0นะตรงเนี้ย หลุด เขียนไว้ก่อนว่าหลุด แต่อันนี้ไม่หลุด อีที่ไม่หลุดนี่อะไรก็ยังไม่ทราบเลยเนาะท่านผู้ชมอาจารย์ยังไม่ได้คำนวณนะคะ เดี๋ยวค่อยวางให้แล้วกัน อันนี้8 8กับ2เอาอยู่9กับ0มี9หลุดมา0ยังอยู่นะคะ0ยังเอาอยู่เนี่ยส่วนตรงนี้เอาอยู่แต่9เนี่ยหลุดและเลข8วิ่งตัวเดียวระยะยาวแล้วก็ย้อนงวดด้วยมีทั้งหมด2สูตรนะไม่ใช่สูตรเดียวที่ได้เลข8หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะอันไหนหลุดก็ว่าไปตามหลุดเนาะอันนี้ส่วนอันเนี้ยมันยังไม่หลุด นะ เราก็มาตามต่อ ว่างวดนี้จะออกอะไร โอ้ ลืมไปเลยเนี่ยว่าสมุดเก็บสูตร เดี๋ยวมาเขียนเล่มนี้แล้วกัน เดี๋ยวเขียนให้ใหม่ เขียนเอาสูตรนี้แล้วกันเนาะเอาสูตรดับคู่นี้แล้วกันเอาตามนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์มาขอลอกใหม่เขียนเพลินเลยเนาะท่านผู้ชมมาเขียนเอาในเล่ม ไว้ on air ต้องทำเล่มนี้นะคะของวันที่16มิถุนายนนี่คืออันนี้เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เนาะ no เอาใหม่นะคะเอาใหม่ no ของสูตรอันนี้ก็คือ9กับ0 9กับ0นะ ถูกต้องนี่นะ9กับ0ใส่ไปเลยเนาะอันนี้หลุด อันนี้อยู่นะ อันนี้หลุดหรืออยู่ อันนี้พองวดนี้ ก็จะเป็นเลข เลข6นะ6กับ3เนาะ6แล้วก็3ใครตาม0ยังอยู่6หลุดไปจะเอาอยู่ไหมนะ อันนี้ หลุดซ้ำหรือจะอยู่ อันนี้เอาอยู่นะ นี่เลย เนี่ยเพราะว่าเราออกเราใส่เราเขียนไว้ตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะ เรารอผลตรงนี้วันที่16นะ16เดี๋ยว16มิถุนายน67ถูกต้องเนาะ โอ้ตะกี้อาจารย์เขียนผิดไปเขียนเอาในเล่มซะนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลานั้นงวดหน้าค่อยแก้ไข ทีนี้ ตัวเลขมี9ชุดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ ตีกรอบบอกไว้ก่อนเนาะว่าตัวไหนจะมาตัวไหนจะไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นสีเหลืองแล้วกัน9กับ0เนี่ยนะ9หลุดนะ0อยู่งวดนี้ที่ตรงกับ9ก็คือ6ที่ตรงกับ0ก็คือเลข3นะแล้วงวดนี้อาจารย์จะชอบล็อกนี้ ที่เราเรียนมานะชอบประมาณนี้ก่อนเริ่มต้น ชอบตรงนี้ นี่แหละ ชอบคู่6 1 7 1แล้วก็8 1 3ชุดนี้ นะชอบส่วนตัวก่อนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ที่เราเรียนกันมานะเด่น3กับ4มันอยู่นอกกรอบมีเลข3อยู่ในนี้อันหนึ่ง3กับ4อยู่ข้างนอกนี้นะคะ แล้วงวดนี้อาจารย์ก็ชอบ3กับ4ใช่ไหมแล้ว2กับ1มาตัวหนึ่ง ชอบเลข1นะคะชอบเลข1ก็คือแถวนี้ชอบตัวนี้ชอบเลข1แล้วหมดนี่6 7 8แล้วก็จะมีตัว3กับ8มาตัวหนึ่งก็จะชอบชุดนี้ใช่ไหม ชอบตัวนี้ เนี่ย1กับ2มาอยู่ตรงนี้แล้ว ก็แสดงว่าเราชอบ1กับ2แล้วเรามาเอา3กับ4ตัว3ตัวเนี้ยผลักเอาไว้ตรงนี้เลยเป็นคู่นี้3กับ4ตัวนี้นะ3ตัวนี้มาอยู่ตรงข้างนอกนี้เลยแล้วมันจะมีเด่นที่เราเรียนมาเนาะ มีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เด่นนะมีหลายชุดแล้ว เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูก่อน จะได้ไม่ผิดพลาดมีกี่อันแล้วนะมีตัวเด่นนะ มี2กับ1ท่านผู้ชม2กับ1นี่แหละ2กับ1ชอบเลข1นะ2กับ1อันแรก ต่อมาเราก็เรียนอีกเนาะ2กับ1แล้วไปไหนต่อดูก่อน แล้วก็3กับ4อันเอาแถวเดียวกันนี่แหละ3กับ4อ้าว3กับ4ชอบเลข4 แล้วต่อมาเรียนอีกใช่ไหม3กับ4แล้วไปไหนต่อ3กับ8 3กับ8ถ้าเราไม่เอา3แล้วก็ไม่เอา8นะคะเลข8เลข8แล้วไหนอีก เดี๋ยวนะท่านผู้ชม6กับ3 6กับ3อ๋อ3หมายถึงตัวนี้ ตัวนี้เนาะตัว3ตัวนี้มันยังอยู่ใช่ไหมตอนนี้คือเลข3แล้ว3เราไม่เอาใช่ไหมเราก็จะเป็น4 8แล้วก็1ใช่ไหมได้3ตัวแล้ว1 4 8เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ แล้วเราก็มาเรียนอีกสูตรหนึ่งคนละสูตรกันนะได้เลขเดียวกันนี่แหละ3บวก1เป็น4อันนี้แนวทางของร้อยมาลัยใช่ไหม ถ้า3เอาอยู่ก็เป็นเลข4โอเคนะ4แล้วก็เราก็จะมาเรียนเนี่ยคู่โต๊ด คู่โต๊ดเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนครบ2ตัวบนนะคะครบ2ตัวบนก่อนนี่ ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้คือ ชุดนี้อาจารย์ จะตามชุดนี้นะคะสำหรับงวดนี้แล้วก็มีชุดอื่นๆที่เราจะเอามายืนยันนะคะว่าเราจะชอบตัวไหนแน่ตอนนี้เราเรียนมานี่ EP เนาะ EP ที่1 EP ที่2 EP ที่3แล้วก็อันนี้ EP ที่4 4 EP นะนี่คือ2วันแล้วนะ อันนี้นะจะเป็น EP ที่5ค่ะเนี่ย EP ที่5แล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วดูตัวเลขนะถ้า6กับ3เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ดูให้ดูนะถ้ามันไม่หลุดนะ6กับ3แถว6นี้ก็ไม่ค่อยสวยใช่ไหมแล้วก็มาแถว3นี่มันก็เหลือเลขอยู่4ชุดนี้แต่อาจารย์ว่านี่ชอบแนวทางของเลข1นะคะเลข1 1ก็ประมาณนี้เลยถ้าใครชอบ2ก็อยู่นอกกรอบนี่ตัวที่อาจารย์ชอบบางทีอาจจะไม่มาก็เป็นได้ ตามนี้อันนี้ก็คร่าวๆก่อนนะ อันนี้ถ้าเกิดว่า3ไม่มาจริงก็ตัวเลขที่อยู่ก็คือ4 3ก็ไม่มาก็8แล้ว3อันนี้ก็คนละสูตรกันก็คือ4ก็4กับ1ใช่ไหม4กับ1ก็คือตัวนี้ ที่ชอบใช่ไหม4นอกกรอบแล้วก็จะเป็น1อยู่ทางนี้ก็เป็น4 6 1 4 7 1แล้วก็4 8 1ถ้าเราจับ3ตัวนะคะ จับ3ตัวเลยเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกกรอบใช่ไหมชอบตรงนี้ก็เป็น3ชุด มันก็จะมีแค่ตัวเดียวนะคะเหลือตัวนี้เลย4 8 1จับไว้ตรงนี้เลย4ตัวแรกของงวดนี้เลยนะ4 8 1หรือว่า4 1 8เอาไว้ก่อนเนาะ จับไว้ก่อนนะคร่าวๆ แล้วค่อยมา เช็คอีกทีหนึ่งเพราะยังมีอีกหลายสูตรที่มันเข้า เด่นบนระยะยาวใช่ไหมที่มีอย่างละ3ตัวนั่นน่ะเด่นบนระยะยาวที่7สูตรนั้นก็เข้าทุกสูตรเลยเข้าทุกตัว เข้าทุกสูตรเพียงแค่เราเลือกตัวผิดเนื่องจากว่าเราไม่เอาเลข9เนี่ยเลขตัวนี้เราไม่เอามันเลยจบเลยนะคะท่านผู้ชม หลุดก็ว่าไปตามหลุดนะ ถูกก็ว่าไปตามถูก ตัวจับมันหลุดเนื่องจากเรามาจับครบ3ตัวบนด้านหน้าที่มีชน461 4671 4716เนี่ย4ตัวเนี้ย อันนี้มันไม่มาใน4ตัวนี้มันมาข้างหลังเดี๋ยวอาจารย์จะวางให้เนาะถ้าวางไปแล้วจะ เห็นภาพ อันนี้เนี่ยเราจับคร่าวๆนะ นี่แหละแต่นี้ถือว่าเป็นชุดเดียวนะแต่ว่ากลับตัวข้างหลังนิดนึง481 418ถ้าเป็น148มันก็จะเป็นเลขมายากนะแต่มันก็เคยมานะ4884นานมากแล้วเคยถูกนะ เคยถูก ครั้งหนึ่งนะของอาจารย์ที่ออก148อะไร48เนี่ย ถูกด้านหลังนี่แหละเลขที่ไม่มา ประมาณนี้แหละ อันนี้คือคู่โต๊ดนะ อันนี้ก็คือชุด ที่อาจารย์ชอบพูดว่าชุดโบราณ ของชุดโบราณนะเดี๋ยวเวลานั้นจะได้เข้าใจตรงกัน อันนี้คือชุดโบราณจริงไหมคะ FC เนาะ นี่ชุดโบราณมันเข้านะแต่อาจารย์เนี่ยไปฟันให้ทางแถบที่มันไม่มานี่นะ ไปฟันเอาแถบนี้ นี่เอาฟันเอาแถบตรงนี้เลยที่มีเลข8นี่ เนี่ย3เอา5ขึ้นเนาะ5หลักร้อยใช่ไหม5 8 3จำได้แม่นเลย ผิดไปนิดเดียวนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าไอ้147นั้นก็หายไปเลยหายแวบไปเลยไม่มีเลยนะคะ หลุดไปอาจจะเข้างวดนี้ก็ได้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ